เซ็กทอยหรืออุปกรณ์ผ่อนคลายทางเพศใครมีไว้สั่งซื้อผิดกฎหมายหรือไม่สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตตบงกช เกี่ยวกับเรื่องเซ็กทอยนะฮะหรืออุปกรณ์ผ่อนคลายทางเพศ สมัยใหม่นะคนนิยมเป็นโสดกันมากขึ้นทีนี้ก็มีเทคโนโลยีเจริญขึ้นมามีอุปกรณ์ในการมาช่วยในการที่เราสามารถจะอยู่คนเดียวได้นะครับก็เทคโนโลยีสมัยใหม่ก็มีการเข้ามาช่วยนะฮะลดแรงกดดันทางร่างกายลงนะฮะนั่นก็คือเป็นอุปกรณ์ที่มาช่วยในการลดความต้องการทางเพศอาจจะเป็นอุปกรณ์สำหรับท่านหญิงท่านชายนะฮะอุปกรณ์ภายนอกอุปกรณ์ภายในซึ่งก็มีขนาดต่างๆกันแล้วแต่ใครจะชอบนะครับซึ่งในเรื่องเรื่องนี้นะฮะตามที่เขาวิจัยออกมานะครับบริษัทเทคนาวิโอของอเมริกาก็วิจัยบอกว่า ลูกค้านะฮะส่วนมาก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นผู้หญิง นะฮะมีการซื้อมีการนำไปใช้นะครับนิยมแพร่หลายในกลุ่มของสตรี นอกจากนั้นก็จะมีของเพศชายนะฮะก็มีการไปใช้บริการซึ่งบางช่วงก็ถีบขึ้นมาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้ตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะฮะในการผลิตก็คงหนีไม่พ้นพี่จีนเรานะฮะประเทศจีนครองแชมป์ในการผลิตแล้วก็ตลาดสูงสุดก็เป็นจีนและอินเดียนะฮะซึ่งประชากรเขาเยอะการความต้องการการใช้นะฮะก็เป็นเรื่องของมนุษย์เขาก็จะมีการซื้อไปใช้เยอะ ซึ่งในเรื่องนี้นะฮะปัจจุบันมันเข้ามาในสังคมไทยเราเยอะมากนะครับมีการโชว์ในเน็ตมีการโพสต์ในเน็ต ไอ สั่งซื้อนะฮะประกาศซื้อกันแพร่หลายเลยนะฮะขายอุปกรณ์ชนิดต่างๆอันเล็กอันใหญ่นะฮะสีสันสดใสซึ่งก็มีให้เลือกมากมายนะรวมทั้งเว็บไซต์ต่างประเทศที่เข้ามานะฮะเข้ามาในประเทศไทยทีนี้ปัจจุบันนี้มันเจริญนะฮะเพียงแค่สั่งซื้อก็สามารถโอนเงินสินค้าก็ส่งเข้ามาได้นะไม่ว่าจะเป็นสั่งซื้อไม่ว่าจะเป็นฝากซื้อไอ้ฝากเพื่อนซื้อนี่ก็น่าห่วงนะฮะถ้าเรายังไม่รู้ข้อกฎหมายที่ดีเนี่ยการฝากเพื่อนซื้อคนที่นำเข้ามานะฮะมันมีความผิดด้วยนะฮะเดี๋ยวจะมีความผิดตามกฎหมายข้อไหนเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ชัดถ้าบอกไปมั่วๆเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะครับก็มีการสั่งซื้อฝากซื้อนะครับมีการส่งพัสดุส่งไปรษณีย์มารวมแม้กระทั่งบอกอยู่ในบ้านใครมีไว้ในครอบครองนะฮะ อันนี้อันนี้ก็เป็นของผู้หญิงนะฮะถ้ากำกับอย่างนี้ <laughs> นะฮะไม่ว่าจะเป็นถ้วยเป็นแท่งเป็นกระบอกเป็นกระป๋องนะฮะหลายสิ่งหลายอย่างพวกนี้ใครมีไว้ในครอบครองนี่ มีความผิดไหมแล้วซ้ำไม่หนำมีไว้ไม่พอเอาไปโชว์ในเน็ตนะฮะโชว์หลาเป็นของสนุกสนานทุกวันนี้แต่หารู้ไหมนะฮะกฎหมายเราเนี่ยตอนนี้รัฐสภามีการพยายามถกกัน นะกรรมาธิการเถียงกันแหลกลานเลยตั้งแต่ช่วงมิถุนาหกสามแล้วล่ะว่าอยากจะนำเสนอเข้าที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะฮะเพื่อผ่านร่างนะฮะถ้าผ่านทาง วุฒิสภาก็สามารถที่จะยกร่างขึ้นเป็นกฎหมายประกาศใช้ได้แต่ตอนนี้ยังไม่มีประกาศ นะฮะยังไม่มีประกาศที่จะอนุมัติให้ อุปกรณ์เซ็กทอยหรืออุปกรณ์บำบัดความต้องการทางเพศเนี่ยสามารถมีจำหน่ายหรือผลิตหรือมีไว้ใช้ในประเทศไทยได้ฉะนั้นตอนนี้ใครที่มีเซ็กทอยอยู่ในครอบครองก็ต้องระมัดระวังนะฮะมันมีกฎหมายที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เบื้องต้นเลยเซ็กทอยเราต้องเข้าใจว่าปัจจุบันประเทศไทยถือว่ายังเป็นสินค้าต้องห้าม นะฮะซึ่งกรณีสินค้าต้องห้ามเขาเรียกว่าประเภทสินค้าที่ไม่สามารถนำเข้ามาในราชอาณาจักรได้ นำเข้ามาโดยไม่สามารถที่จะจ่ายเขาเรียกว่าภาษีศุลกากรได้นะฮะก็จะถือว่ามีความผิดตามกฎหมายศุลกากรนะฮะก็ต้องถือว่ามีโทษ ตรงนี้โทษของกฎหมายศุลกากรก็คือเป็นการนำเข้ามานะฮะ นำหรือพาเข้ามาในราชอาณาจักรนะครับโดยสินค้า ต้องห้ามนะฮะหรือเป็นสินค้าที่ไม่ผ่านวิธีการศุลกากรนำเข้ามาในราชอาณาจักรส่งต่อนะครับตรงนี้ก็จะถือว่ามีความผิดตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด โทษจำคุกนะฮะไม่เกิน สิบ ปีนะครับหรือปรับเป็นเงิน สี่ เท่าของราคาสินค้า ฉะนั้นเมื่อ วัตถุตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นวัตถุต้องห้ามนะฮะตามกฎหมายศุลกากรจึงไม่สามารถที่จะนำจะพานะฮะหรือเอาเข้ามาในราชอาณาจักรหรือส่งออกไปได้ถือว่าเป็นสินค้าต้องห้าม นอกจากนั้นตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด ทวิเขายังบอกว่า ผู้ใด ช่วยซ่อนเร้นหรือรับไว้ซื้อไว้จำนำด้วยประการใดๆต่อสินค้าซึ่ง นำเข้ามาตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด นะฮะโดยไม่สามารถนำเข้ามาได้โดยไม่ผ่านวิธีศุลกากรหรือเป็นสินค้าต้องห้ามนะฮะตรงนี้มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีปรับไม่เกิน สี่ สี่ เท่านะฮะของราคาสินค้า นั่นก็คือคุณรับไว้ด้วยประการใดๆพูดได้ง่ายใครเจออยู่ที่คุณคุณถือว่าคุณรับไว้ด้วยประการใดๆซึ่งสินค้าต้องห้ามที่ไม่สามารถผ่านวิธีทางศุลกากรได้ ง่ายๆเหมือนบุหรี่ไฟฟ้าเลยนะฮะตอนนี้ใครมีแท่งมีอุปกรณ์มีสินค้าประเภทนี้ถือว่าคุณมีไว้ในครอบครองซึ่งสินค้าต้องห้ามที่ไม่ผ่านวิธีศุลกากร นะฮะซึ่งก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีหรือปรับเป็นเงิน สี่ เท่าของราคาสินค้า นี่ก็คือเป็นกฎหมายศุลกากรนอกจากนั้นถ้าเกิดว่าคุณนำเข้ามาแล้วมีการจำหน่ายคุณก็จะมีความผิดตามมาตรา สองแปดเจ็ด ของประมวลกฎหมายอาญานะฮะ ตรงนี้มาตรา สองแปดเจ็ด บอกว่า ผู้ใดนะฮะ วรรคสองนะครับผู้ใดประกอบการค้าหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับสินค้า วัตถุ ลามกอนาจารนะฮะสิ่งของลามกอนาจารก็ถือว่ามีโทษนะครับจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท พูดง่ายๆถ้ามีประเภทนี้ถ้าคุณเอามาจำหน่ายหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับการจำหน่ายสินค้าประเภทนี้นะฮะนอกจากจะผิดกฎหมายศุลกากรก็จะมาผิดประมวลกฎหมายอาญามาตราสองแปดเจ็ดซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินสามปี โอ้โห มันทำไมมันเยอะจังก็บอกแล้วกฎหมายบ้านเราคือเป็นกฎหมายที่ตราขึ้นมาจากประเพณีนิยมซึ่งเป็นกฎหมายเก่านะครับนอกจากนี้การนำสินค้าต้องห้ามประเภทวัตถุลามกอนาจารส่งทางไปรษณีย์ก็ถือว่าต้องห้ามจะถูกไปรษณีย์ดำเนินคดีลงโทษได้เหมือนกันนะฮะตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังบางคนบอกไม่รู้ไม่เข้าใจฝากเพื่อนซื้อตกลงเป็นไงผิดไหมนำเข้าในราชอาณาจักรซึ่งสินค้าต้องห้ามซึ่งไม่สามารถจะผ่านวิธีการศุลกากรได้เรารับจากเพื่อนมาปั๊บคุณมีไว้รับไว้ด้วยประการใดๆซึ่งสินค้านำเข้าซึ่งไม่ผ่านวิธีศุลกากรหรือเป็นสินค้าต้องห้าม มีความผิดเลยฮะอย่าไปฝากเพื่อนซื้อนะเพื่อนผมก็จะเอามาฝากเยอะอยู่นะฮะบางทีผมไปเที่ยวอยากเที่ยวสิงคโปร์ผมว่าจะซื้อมาบอก เฮ้ย มันมันไม่ได้มันต้องห้ามตามมาตรายี่สิบเจ็ดและใครมีไว้ก็ผิดตามมาตรายี่สิบเจ็ดทวิฉะนั้นตอนนี้ใครมีเก็บไว้ให้ดีนะฮะไม่ใช่ว่าคุณจะไปทะเลอะทะล่า อีกอย่างนะฮะการที่คุณจะเอามาโชว์ในอินเทอร์เน็ตหรือนำเข้าสู่ระบบคุณเอามาเล่นนะหรือประกาศขายไลฟ์สดแก่งดุกดิกดุกดิกวันก่อนผมเปิดไปเจอโอ้หงายท้องเลยนะฮะเป็นแม่บ้านต่างประเทศนะฮะเอามาขายอ่าอะไร F F กันหน่อย เอฟ ซี ซี เอฟ อะไรกันนั่นแหละที่ซื้อกันน่ะแก่งดุกดิกดุกดิกท่อนเบอเริ่มเลยตรงนี้ภาพลักษณะดังกล่าวเป็นภาพลามกอนาจารเพราะว่าถ้าวัสดุมันเหมือนอวัยวะเพศจนแบบน่าเกลียด นะฮะถือว่าเป็นการนำเข้าซึ่งระบบซึ่งข้อมูล ลามกอนาจารผิดตามมาตราสิบสี่วงเล็บสี่นะฮะมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี ตรงนี้ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต้องระมัดระวังด้วยไม่ใช่ว่าคุณจะไปโพสต์มั่วโชว์มั่วนำเข้าสู่ระบบนะไอเหมือนมันก็เหมือนจริงเป๊ะเลยนะฮะว่าอย่าไปเอามาโพสต์เล่นโพสต์โชว์แต่ถ้าภาพมันไม่เหมือนลักษณะไม่เหมือนอวัยวะมนุษย์เอออันนั้นก็ว่าไปอย่างนะตรงนี้ใครอยากมีเป็นเจ้าของก็อดใจรอไว้ให้สภาบ้านเราผ่านร่างนะฮะเราก็จะสามารถมีร้านจำหน่ายอุปกรณ์ประเภทนี้ได้นะฮะสามารถไปเลือกซื้อซื้อก็ไม่ผิดมีไว้ในครอบครองก็ไม่ผิดนะตรงนี้ใครอยากได้ใครอยากเป็นเจ้าของอดใจรอนิดนึงส่วนตรงนี้ใครมีไว้ระมัดระวังนิดนึงนะฮะใครจะไปโพสต์โชว์ในเน็ตระมัดระวังกันนิดนึงไม่มีใครออกมาสอนไม่มีใครออกมาให้ความรู้ผมเห็นโอ้โพสต์โชว์ก็ล้าแก่งโชว์อยู่ในอินเทอร์เน็ตในโซเชียลในเพจโอ้โหขายกันโจ่งครึ้มและสั่งซื้อกันแพร่หลายตรงนี้ระมัดระวังกันนิดนึงนะฮะด้วยความเป็นห่วงกัน ก็มีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะมาให้ความรู้กันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ